สถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้หนักหนาสาหัสจริงๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่โลกของเราต้องรับมือกับโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่ตอนนี้ทุกคนรับรู้แล้วนะครับว่าสายพันธุ์นี้มีฤทธิ์รุนแรงมากกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้า ตอนนี้เราเลยเห็นบางประเทศครับที่กำลังต่อสู้อย่างสุดชีวิต เพื่อยื้อชีวิตประชาชนครับที่กำลังติดเชื้อเป็นจำนวนมาก แต่ว่าเราก็เห็นการต่อสู้อีกแบบหนึ่งเช่นกันนะครับในบางประเทศที่พยายามจะเปิดประเทศ พยายามให้คนในประเทศนั้นใช้ชีวิตใกล้เคียงกับปกติมากที่สุด เพื่อเป็นการทดลองอยู่กับโควิดไปเลย กรณีที่เราเห็นได้ชัดในเรื่องนี้คือกรณีของอังกฤษแล้วก็อเมริกานะครับ ที่รัฐบาลพยายามเปิดให้ประชาชนกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนกับก่อนโรคระบาด วันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ WORLD WHY อธิบายสถานการณ์โลกเลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วจะเจาะลึกลงไปเฉพาะเคสของอังกฤษ ไปตั้งคำถามกันครับว่าทำไมอังกฤษถึงตัดสินใจให้ประชาชนกลับไปใช้ชีวิตใกล้เคียงกับปกติมากที่สุด เพื่อลองอยู่กับโควิด -19 แล้วอังกฤษมีวิธีการใดบ้างที่ควบคุมไม่ให้โควิดนั้นเป็นโรคระบาดที่ทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรง ติดตามกันได้ใน WORLD WHY EP นี้ครับ จริงๆแล้ว WORLD WHY ทำคลิปเกี่ยวกับโควิดมาแล้วหลาย EP นะครับ โดยเฉพาะในช่วงหลังเนี่ยเราได้รวบรวมสถานการณ์ในหลายประเทศที่ต้องเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นอาเซียนเองครับ ที่ตอนนี้มีอยู่หลายชาติเลยนะครับ ที่กำลังรับศึกหนักกับโควิดสายพันธุ์เดลต้า หรือแม้กระทั่งเรื่องโควิดที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นในช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในตอนนี้ ที่ทำให้หลายคนกังวลนะครับว่าการที่นักกีฬาจากทั่วโลกไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ในญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งอาจเกิดโควิดสายพันธุ์โอลิมปิกขึ้นมา หรือล่าสุดครับ WORLD WHY ก็ทำคลิปอธิบายสถานการณ์ในสหรัฐนะครับ ที่ในตอนแรกมีการยืนยันว่าในอเมริกาไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากาก แต่ว่าผ่านไปแค่ไม่กี่วันก็มีการปรับคำแนะนำใหม่ครับ โดยให้คนอเมริกันที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูง ต้องสวมหน้ากากเมื่ออยู่ในอาคาร ไม่ว่าคุณนั้นจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้านั้นมันแรงจริงๆ ที่ไล่มาทั้งหมดนี้นอกจากจะชวนให้ไปดูคลิปย้อนหลังแล้วนะครับ ยังอยากจะไล่ให้เห็นภาพสถานการณ์ว่าแต่ละประเทศนั้นมีการรับมือต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่แตกต่างออกไป เช่นในกรณีของอังกฤษที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ครับ อังกฤษตัดสินใจผ่อนคลายมาตรการเพื่อให้ประชาชนกลับไปใช้ชีวิตใกล้เคียงกับปกติมากที่สุด ถามว่าการกลับไปใช้ชีวิตใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดนั้น ใกล้เคียงขนาดไหนผมมีภาพเป็นหลักฐานให้ดูนะครับ ไปดูภาพนี้กันครับ นี่เป็นภาพเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่อังกฤษมีการจัดเทศกาลดนตรีมีผู้เข้าร่วมน่าจะมากถึง 40,000 คน นี่ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมรวมกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ผ่อนคลายมาตรการ จากภาพจะเห็นได้เลยนะครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่สวมหน้ากากแล้ว เราจึงได้เห็นใบหน้าที่มีความสุขถึงการกลับไปใช้ชีวิตปกติอีกครั้ง หลายคนเห็นภาพแบบนี้ก็แอบกังวลแทนเล็กน้อยนะครับว่านี่อาจจะเป็นคลัสเตอร์ในอนาคตหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่มีใครรู้ได้ครับ แต่อย่างน้อยผู้เข้าร่วมงานนี้ต้องมีผลตรวจว่าไม่ติดเชื้อโควิดมาแสดง หรือมีหลักฐานว่าได้รับวัคซีนโควิด -19 แล้ว เทศกาลดนตรีนี้เป็นเหมือนการทดลองของรัฐบาลอังกฤษด้วยนะครับว่าหากผ่อนคลายให้คนมารวมตัวกันมากๆแบบนี้ โดยที่ทุกคนผ่านเกณฑ์ฉีดวัคซีน หรือมีผลตรวจโควิดแล้ว จะมีการระบาดตามมาหรือไม่ ถ้าแนวโน้มออกมาเป็นบวก ไม่มีการติดเชื้อเป็นวงกว้าง ก็อาจจะเป็นใบเบิกทางให้เทศกาลใหญ่ๆจัดได้อีกครั้ง ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัว เห็นอังกฤษเปิดได้ขนาดนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยนะครับ ถ้าเราไปดูกราฟผู้ติดเชื้อในอังกฤษดูช่วงท้ายกราฟครับ ซึ่งเป็นช่วงล่าสุดก็จะพบว่าจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ต่อวันพุ่งสูงขึ้นมาก แล้วกำลังค่อยๆลดลง โดยข้อมูลเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ มีผู้ติดเชื้อใหม่ในอังกฤษทั้งสิ้น 27,734 คน หลายคนบอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในอังกฤษก็ยังเยอะอยู่นะครับ เยอะมากกว่าไทยด้วยทั้งที่ประชากรไทยกับอังกฤษเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่านี่คือจำนวนผู้ติดเชื้อที่เกิดขึ้นหลังมีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 ไปแล้วนะครับ ส่วนสาเหตุว่าทำไมรัฐบาลอังกฤษถึงตัดสินใจผ่อนคลายมาตรการให้ใกล้เคียงกับปกติได้มากขนาดนี้ ผมคิดว่ามีอยู่ 2 ปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยแรกก็คือรัฐบาลอังกฤษนั้นมีมาตรการตรวจโรคอย่างทั่วถึง แถมยังมีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการกักตัวผู้มีความเสี่ยงอย่างชัดเจนด้วย ส่วนอีกข้อหนึ่งคือการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครับ ที่ตอนนี้อังกฤษทำไปได้อย่างรวดเร็ว และวัคซีนที่ใช้ก็มีประสิทธิภาพ เดี๋ยวเราค่อยๆเจาะไปทีละข้อนะครับ แต่ว่าไปดูข้อแรกกันก่อนว่าทำไมผมถึงบอกว่าอังกฤษมีการตรวจโรคที่ทั่วถึง แล้วก็มีมาตรการกักตัวผู้ติดเชื้อ และก็ผู้มีความเสี่ยงที่มีความชัดเจน อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในอังกฤษต่อวันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เกือบ 30,000 รายต่อวัน แต่ตัวเลขเกือบ 30,000 รายต่อวันมาจากการตรวจโรคที่อยู่ในอัตราที่สูงมากเลยนะครับ ถ้าไปดูสถิติเกี่ยวกับการตรวจโรคในอังกฤษเนี่ยจะพบเลยนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าเอามาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยการตรวจโรคโควิด -19 ในอังกฤษมีอัตราสูงถึง 870,000 ครั้งต่อวันทีเดียว ขณะที่ประเทศไทยครับตอนนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ที่หมื่นกว่าๆรายต่อวันแต่ว่าเราตรวจเชื้อกันเนี่ย ไม่ถึงแสนนะครับและนี่ก็ยังมีกรณีถกเถียงกันมาอีกด้วยถึงการรวมไม่รวมการติดเชื้อผ่านการตรวจแบบ Antigen Test ครับ หลายคนคงเข้าใจครับว่ายิ่งตรวจยิ่งเจอนะครับในสถานการณ์โรคระบาดมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมอังกฤษถึงพบจำนวนผู้ติดเชื้อมากเพราะว่าเขาตรวจโรคมากนั่นเอง ลองคิดมุมกลับนะครับว่าตอนนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อเป็นครึ่งหนึ่งของอังกฤษแต่ว่าเราตรวจโรคน้อยกว่าอังกฤษประมาณ8เท่าตัวลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าสมมุติไทยเราตรวจโรคได้เท่ากับอังกฤษเราจะเจอผู้ติดเชื้อมากขนาดไหนการตรวจโรคโควิด -19 ในอังกฤษนั้นถูกคิดอย่างเป็นระบบครับนี่คือกุญแจสำคัญเลยนะครับที่ไม่ทำให้ผู้ติดเชื้อตกหล่น สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้คือระบบตรวจโรคโควิด -19 ในอังกฤษครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายสุดๆโดยคำแนะนำของรัฐบาลอังกฤษที่ปรากฏบนเว็บไซต์ทางการเริ่มจากการตั้งหลักก่อนนะครับว่าทุกคนในอังกฤษไม่ว่าคุณจะมีอาการป่วยหรือไม่หรือว่าไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบโดสแล้วหรือยัง คุณต้องตรวจโรคโควิด -19 อย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ครับโดยชุดตรวจที่ใช้จะเป็นชุดตรวจ Antigen Test ซึ่งคุณสามารถไปรับมาตรวจได้เองเลยจุดที่จะไปรับชุดตรวจได้ก็เช่นร้านขายยาหรือหน่วยงานท้องถิ่นของรัฐบาลเช่นห้องสมุดก็จะมีชุดตรวจนี้เตรียมเอาไว้ให้ ส่วนวิธีการตรวจนั้นสามารถทำได้ด้วยตัวเองครับโดยมีวิดีโอสาธิตที่รัฐบาลอังกฤษจัดทำไว้ให้ดูใน YouTube ตั้งแต่ต้นจนจบเมื่อทุกคนรู้ผลตรวจแล้วรัฐบาลอังกฤษก็ขอความร่วมมือให้ส่งผลตรวจไปยังเว็บไซต์ของรัฐบาลเพื่อให้ได้รับทราบนะครับว่าคุณติดเชื้อหรือไม่แล้วข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการประเมินสถานการณ์ด้วยในแต่ละพื้นที่สมมุติว่าติดเชื้อเนี่ยทั้งตัวเองและคนใกล้ชิดก็ต้องกักตัวตามมาตรการของรัฐบาลอย่างเข้มงวดครับ ซึ่งการตรวจแบบ Antigen Test ทุกคนรู้ดีนะครับว่าไม่ได้แม่นยำขนาดนั้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลอังกฤษก็มีการตรวจแบบ PCR คือการตรวจแบบเจ้าหน้าที่แยงจมูกแบบที่หลายคนเคยผ่านการตรวจมาแล้วนั่นแหละครับการตรวจแบบนี้รัฐบาลอังกฤษก็เปิดให้ตรวจฟรีนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงว่าคนที่ไปตรวจควรเป็นคนที่มีอาการป่วย โดยอาการป่วยที่รัฐบาลอังกฤษระบุไว้ว่าควรไปตรวจ PCR ก็มีตั้งแต่การมีไข้นะครับคืออุณหภูมิในร่างกายสูงกว่าปกติมีอาการไอแล้วก็มีอาการที่จมูกไม่รู้กลิ่นลิ้นไม่รับรสครับ นอกจากการตรวจโรคแล้วอังกฤษยังพัฒนาแอปพลิเคชัน Pingdemic ให้คนอังกฤษโหลดมาใช้ด้วยนะครับหลักการของแอปนี้คือการจับว่าคนที่เคยมีประวัติใกล้คุณติดโควิดหรือไม่ถ้าปรากฏว่าเขาติดแอปก็จะเตือนมาถึงคุณให้กักตัว โดยคำว่าใกล้ชิดในที่นี้แอประบุนะครับว่าคือคนที่อยู่ใกล้กับคุณในระยะ 2 เมตร เป็นเวลา 15 นาที นี่ถือว่าใกล้ชิดนะครับ ถ้าเขาติดโควิดแอปจะแจ้งให้คุณกักตัวครับ ย้อนกลับไปที่ 2 ปัจจัยที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ที่ผมเล่าไปสักครู่คือปัจจัยแรก ผมหมายถึงว่าอังกฤษมีการตรวจโรค แล้วก็มีระบบการกักตัวผู้ติดเชื้อและผู้ใกล้ชิดอย่างเป็นระบบ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ และก็เป็นผลให้รัฐบาลอังกฤษตัดสินใจผ่อนคลายมาตรการท่ามกลางการระบาดของโรคโควิด -19 ได้ คือการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นจำนวนมากอย่างทั่วถึง และวัคซีนนั้นก็มีประสิทธิภาพครับ เรื่องการฉีดวัคซีนเราต้องไปดูสถิตินะครับ ปัจจุบันอังกฤษนั้นมีคนฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้ว 88.3% โดยในจำนวนนี้ฉีดครบโดสแล้วอยู่ที่ 71.1% โดยวัคซีนโควิด -19 ที่อังกฤษใช้มี 4 ยี่ห้อครับ ก็คือ ไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา โมเดอร์นา แล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน อังกฤษมีการฉีดวัคซีนมาแล้วหลายเดือนนะครับ และข้อมูลจากการใช้จริงก็จะสะท้อนให้เห็นภาพแหละครับว่าวัคซีน4ยี่ห้อที่ใช้อยู่ในอังกฤษนั้นมีประสิทธิภาพป้องกันโควิด -19 ได้จริง อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าไม่มีวัคซีนโควิด -19 ยี่ห้อไหนที่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 100% แต่กรณีของอังกฤษนั้นได้พิสูจน์แล้วครับว่าวัคซีนโควิด -19 ที่อังกฤษใช้นั้นสามารถลดความเสี่ยงที่จะป่วยเข้าโรงพยาบาลคือป่วยอาการหนักได้จริง แถมยังลดความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ได้มากทีเดียว workpoint today เคยนำเสนอชุดข้อมูลนี้นะครับ เป็นสถิติการติดเชื้อและก็เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ในอังกฤษ เปรียบเทียบกัน 2 ช่วงเวลา คือวันที่ 15 มกราคม 2564 และวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 คำถามก็คือทำไมเอา 2 วันนี้มาเปรียบเทียบกัน คำตอบก็คือเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าข้อมูลของ 2 วันนี้มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ใกล้เคียงกันเลยคือกว่า 50,000 ราย แต่สิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ ก็คือตอนเดือนมกราคมเนี่ยอังกฤษเพิ่งฉีดวัคซีนครบโดสไปแค่ 0.8% แต่ตอนเดือนกรกฎาคมอังกฤษฉีดวัคซีนครบโดสไปได้แล้ว 67.9% พอเป็นแบบนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ คือเมื่อฉีดวัคซีนครบโดสไปแล้วจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงเลย จากตาย 1,280 คน เหลือตายแค่ 49 คน ส่วนจำนวนผู้ป่วยที่อาการหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลที่เคยสูงถึง 38,132 คน ก็ลดลงไปเหลือ 4,094 คนครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเป็นสัดส่วนก็จะยิ่งเห็นภาพชัดเจนเข้าไปอีกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจำนวนผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยลดลงไปถึง 9.3 เท่าตัว ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงยิ่งไปอีกครับ อยู่ที่ 26.1 เท่าตัว โควิด -19 เป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะครับ และผมก็มั่นใจเลยนะครับว่าเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 เนี่ยจะมีอยู่มากเลยใน Blockdit โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่เปิดกว้างให้กับเนื้อหาที่หลากหลาย ซึ่ง Blockdit นั้นก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่เอาไว้ด้วยนะครับ อย่างเรื่องโควิด -19 เนี่ยก็มีหมวดหมู่ของมันโดยเฉพาะด้วยไปติดตามกันได้เลย ที่น่าสนใจก็คือ Blockdit นั้นมีทั้งหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานเอกชน สื่อมวลชนรวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญ ที่พร้อมจะให้ข้อมูลในเชิงลึก แต่ว่ากระชับ และที่สำคัญคือไม่ toxic ไปติดตามกันนะครับที่ Blockdit เป้าหมายต่อไปของรัฐบาลอังกฤษนั้นคือการเปิดประเทศครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการเริ่มผลักดันนโยบายบางอย่างแล้ว เช่นในเดือนสิงหาคมนี้ คนที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรป หากฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบโดสแล้ว ก็จะไม่ต้องกักตัวอีกต่อไป นี่เป็นนโยบายที่เปิดประเทศเพื่อรองรับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยภาคการท่องเที่ยวเองก็ออกมาขานรับ แถมยังวิจารณ์ด้วยซ้ำนะครับว่ารัฐบาลอังกฤษออกมาตรการนี้ช้าเกินไป แต่นโยบายนี้ก็มีเงื่อนไขอยู่ครับสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากประเทศฝรั่งเศสที่ยังต้องกักตัวอยู่ รัฐบาลอังกฤษให้เหตุผลนะครับว่าในฝรั่งเศสมีการระบาดของสายพันธุ์เบต้า ขณะที่ฝ่ายฝรั่งเศสเองก็บอกนะครับว่านโยบายที่ต้องให้คนที่มาจากฝรั่งเศสกักตัวเนี่ยเป็นนโยบายที่ไร้สาระมากๆ และทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คิดว่าการเปิดประเทศ เปิดเมืองผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 ของรัฐบาลอังกฤษมันเร็วไปไหม หรือคิดว่ามันเหมาะสมแล้วเมื่อเทียบกับสิ่งที่รัฐบาลอังกฤษทำมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการตรวจโรคอย่างรวดเร็วทั่วถึง มีมาตรการกักตัวผู้ติดเชื้อและก็กลุ่มเสี่ยงที่เป็นระบบ แล้วก็มีการฉีดวัคซีนโดยเร็วขนาดนี้ ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือ WORLD WHY อธิบายสถานการณ์โลกกับผมจอมพล ดาวสุโขใน EP นี้ครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณ Blockdit แพลตฟอร์มสำหรับผู้ที่มองหาไอเดียใหม่ๆ สนับสนุนรายการของเรานะครับ อย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ และระหว่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางของ workpoint today เอาไว้ด้วยครับ